อีกนิดนึงอีกนิดนึงอย่าเพิ่ง ย่าทำไปละ
ไอ้ด้วยเด็
โอเคน่ารักมาก
ทำมันไม่ค่อยน่ารัก
เอ๊ะ
เออน่าเกลียดจัง
น่ารักที่สุดอ่ะน่ารักที่สุดเลยเนี่ย
ไม่เอาแล้วใช่ไหม
เพราะรักเหมือนกันเนาะ
เรียนได้ปะล่ะ
ตกลงเป็นปะตกลงเป็นปะ
เป็นป่ะ
จริงเหรอ
เช่าเข้ามา
โอวา
โอ้ถ่ายปะคะถ่ายปะคะถ่ายรูปใช่ไหม
เอามาถ่ายกับป้านะ
ถ่าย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 
ระดับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพ่อ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โปรดทราบท่านเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทงหกสองห้าศูนย์อุดรธานี
แจ้งครับสวัสดีแจ้งครับ
โชคดีนะคะ
เจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทงหกสองห้าศูนย์อุดรธานีกรุณากลับไปเจ้าของท่าน
พี่น้อย
จ้า ไปไหนอะไป
เอ๊โชคดีนะคะนะคะปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณมากนะลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนลูก
นะคะปลอดภัยค่ะ